นะครับซึ่งเจ็ดหนึ่งไปตรงกับเลขที่ผมคำนวณนะครับที่ผมให้หน้าคลิปไปนะครับในคลิปก่อนนะครับย้อนกลับไปดูคลิปได้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับเจ็ดหนึ่งพี่อัดไปได้เลยนะครับ ส่วนสามที่นั่งหกหกหนึ่งตรงนี้นะครับหกหกหนึ่ง หกเลขหกเป็นเลขกำลังวันด้วยนะครับพี่ๆก็มีหนึ่งด้วย น่าจะเป็นไปได้นะครับก็อยากให้พี่ลองจดกันไว้ลองกดบันทึกคลิปนี้เอาไว้นะครับหรือว่าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วพิมพ์คอมเมนต์ว่ารับโชคลงมาให้มังกรหน่อยพี่ใครคอมเมนต์ว่ารับโชคผมขอให้รับรับโชคกลับไปนะครับส่วนหนึ่งมีนานะครับตัวที่ผมคำนวณให้ก็จะมีตามนี้นะครับพี่ๆครับรอบวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับสัญจรที่จังหวัดสงขลานะครับก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดนะครับสามศูนย์ สามหนึ่งและสามแปดส่วนตัวที่ผมเน้นให้นะครับชุดพัน x พันนะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งครับพี่ๆเจ็ดแปดครับสามศูนย์และสามแปดตามนี้เลยครับใคร